ฮัลโหล นาน โยแล้วครับ ได้กล้องหนู ไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพราะยาตก ไม่ทำรายการนี้มันยากจังวะ บันนึงกลับกัน ทำรายการมานี่ไม่มีอะไรดีสักอย่าง เครียดเพราะวันนี้แหละ ทำรายการให้จัดฉากตั้งโชว์เลยสวัสดีครับสีสวัสดีสีสวัสดีครับอยู่กับรายการพาซ่าโมเดลครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของบันไดอีกแล้วกันดั้มนี่แหละกันดั้ม3ก๊กนั่นเองครับ เคยดูแล้วสามก๊กอ่ะไม่ใครไม่รู้จักนะสามก๊ก กันดั้ม3ก๊กน่ารู้จักกันนะเป็นกันดั้มตัวจิ๋วๆเหมือน SD กันดั้มเหมือน SD แต่ไม่ออนในซามูไรเท่าไหร่ อันนี้ไอ้พวกนี้อาจจะมีตามห้างก็ได้อาจจะซื้อตามเซเว่นก็ได้เมื่อก่อนมีขายแต่นี้ไม่แน่ใจ50 50ตอนแรกเราซื้อมาตอนนี้เราได้กล่องสีชมพูแอบเบลมากเลยสำหรับผู้หญิง โย เป็นกล่องแอบเบลมากเหมาะสำหรับผู้หญิงอะเรา ไม่รู้ซื้อไงคิดว่า ตอนแรกๆซื้อมาใช่ไหมมันจะได้ตัวเดียวครบเลย ซึ่งตอนแรกคิดว่ามันจะเล็กๆไงเนี่ยไอ้โคตรใหญ่เลยดู ซื้อมาทีนี้อึ้งเลย สังเกตก็จะมี5แบบมี5แบบด้วยนะ ตอนนี้ก็จะมีแค่4แบบ ไอ้ที่5อยู่นี่ ไอ้ที่5ได้ตรงส่วน เนี่ยตัวสองตัวส่วนตัวก็ตรงเนี้ยแล้วก็เขา ที่เราจะได้มาก็เป็นไอ้นี่ที่ประกอบเสร็จแล้วกับไอ้ปืนนี่ไว้ข้างหลังได้ปืนนี่มันสามารถยิงได้ดูนะ เนี่ย เองน้อยวะ โอ้ย นี่นะช่างมันยิงได้ช่างมัน นี่ไหมยิงได้ ยิงได้จะกล้องจับได้เปล่าวะ ยิงจะได้เป็นตัวม้านั่นเองนี่ตัวแถมได้เป็นม้า อันนี้ก็อยู่ในสามก๊กเป็นผมว่าน่าเป็นพระเอกมั้งไม่แน่ใจไม่ค่อยดู ให้เป็นม้าสามก๊กตัวสีขาวแต่ที่ออกมาแดง โอ้เจ้า อย่าตกอย่าตกขอ ไปเลยเนี่ยเราจะมาสอนวิธีแปลงให้เป็นอันนี้กัน เป็นเนี่ย แล้วไปหาของกินมา คนน่าจะ ไปทำรายการหาของกินอีกหนึ่งมาก่อน ไปไหนวะนี่มั้ง นี่ มาเราจะสอนวิธีแปลงร่างกัน จากไอ้ธรรมดาใหญ่ไหมเนี่ย เอาตรงนี้ออกมาสองข้างเลยไม่เอาออกโอเคออกมาตรงนี้นิดเดียวพอแล้วก็ใส่กลับเนี่ย ให้ตรงเนี้ยมาด้านหน้าตรงตูดมันอะข้างหลังมันอะ ไม่ดูตัวไม่สุภาพว่าต้องพูดว่าก้น รายการเรามันเริ่มโรคจิตยังไงไม่รู้ มันได้แบบนี้ได้แบบนี้นี่แบบนี้ อ๋อขาตั้งมั้งไม่แน่ใจ บันไดก็ผลิตอะไรมาเนาะ นี่นะนี่ แล้วก็แบบนี้ แล้วอันที่สองก็แบบนี้ออกมาลงมาแกะออกมาเนี่ย ไม่ใช่แรงเยอะ แบบนี้ออกมาแบบนี้ ข้างในก็จะเห็นถ้วยมังกร แต่เราต้องเอาตัวนี้ใช่ไหม ตั้ง ไอ้ลูกสวยๆนะ อันดับต่อไปเอาไอ้ตรงเนี้ยไอ้ปืนอะที่บอกแต่แรกที่เรากดประมาณ2-3 นาที เนี่ย เมื่อกี้ถ้ากดใช่ไหมใช้เวลา4-5 วิแต่ตัดตอน ตั้ง2-3 นาที แล้วก็เอาไอ้เนี่ยใช่ไหมเขาเนี่ย ไอ้เขาเนี่ย ใส่เหมือนเดิมต้องสอนทำไมวะ ใส่ไปด้านเดิมเนี่ยด้านตรงเนี่ยนะ ก็เป็นอันเรียบร้อยอันเป็นอันเสร็จ เนี่ยก็เป็นอันเสร็จ ก็รายการนี้ก็ขอจบไปเพียงนี้ครับบ๊ายบาย ไม่ลืมบอก ตอนนี้อยู่ที่สระบุรีแล้ว ก็ ได้ทำรายการแล้วมาดูกันกันดั้มเอ้า ห้องนอนถามว่ากันดั้มอยู่ไหนนี่ <laughs> ยังต่อไม่เสร็จเลยก็2-3 วันนั่นแหละต่อเสร็จก็บ๊ายบาย